สวัสดีค่ะธงธงมกจกนะคะ จุดนี้ที่เรายืนคือกาดวโรรสนั่นเอง เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นกันดีกว่าว่า ใครในจังหวัดเชียงใหม่ จะเป็นผู้โชคดีได้รางวัลทีวีดิจิตอลเครื่องแรกไปครอง ตามไปดูเลยค่ะ มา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  ชูขึ้นมาเลยค่ะ คราวนี้เราก็จะมาหาร้านที่โชคดีที่มีสัญลักษณ์ของไทยรัฐทีวีอยู่หน้าร้านนะขอเสียงปรบมือให้อามาผู้โชคดีหน่อยค่ะ ดีใจในผู้โชคดีของชาวเชียงใหม่จริงๆเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลดิจิตอลทีวีไปชมไทยรัฐทีวีช่อง32ฟรีไปแล้ว4คน แต่วันนี้มาถึงเชียงใหม่ทั้งทีเราก็ต้องมาร้านอาหารที่มันแบบไม่มาร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงเชียงใหม่ นี่เลยค่ะ ร้านข้าวซอยเสมอใจฟ้าห้ามนั่นเองนะคะ จะอร่อยขนาดไหนต้องตามไปชิมกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มีของที่ระลึกมามอบให้กับเจ้าของร้านคือพี่การนั่นเอง เรามีดิจิตอลทีวี 32 นิ้วนะคะพร้อมบริการการติดตั้งกล่องรับสัญญาณจาก CTH นะคะเอาไว้เปิดให้ลูกค้าชมเชิญเลยค่ะ เอาแล้วนะคะและสำหรับแฟนไทยรัฐทีวีทุกท่านนะคะ ที่อยากจะแนะนำร้านเด็ดร้านดังร้านไหนนะสามารถแนะนำทีมงานได้ที่ Facebook Fanpage ไทRathทีวี คนไหนที่แนะนำร้านอาหารได้โดนใจเตรียมรับของรางวัลไปเลย และสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ เราจะยกกองคาราวานของเรานะไทยรัฐทีวีไปกันที่ภาคใต้ พวกเรากองคาราวานคงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พวกเราคาราวานไทยรัฐทีวีแจกใหญ่เซอร์ไพรส์จริง เย้